ก็สวัสดีกันทุกคนเลยนะครับ ก็อยู่กับช่อง I CHAN INDY นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำแอปหาเงินฟรีนะครับ สามารถถอนได้ 100% นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำแอปที่ชื่อว่า Fish for Cash นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่โลโก้และชื่อไว้ซ้ายคลิปนะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจนะดาวน์โหลดนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็จะให้ดูการชำระเงินนะครับ ที่แอปชำระให้ผมนะครับ ก็เป็น 4.48 ดอลลาร์นะครับ ก็สำหรับการถอนเงินนะครับ ก็รอประมาณ 3 วันทำการนะครับ พอคุณกดดาวน์โหลดนะครับ ก็เข้าเกมได้เลยนะครับ ก็จะเจอหน้านี้เลยนะครับ ก็สำหรับเกมนี้นะครับ หรือแอปนี้นะครับ ก็ชื่อว่า Fish for Cash นะครับ เป็นแอปการหาเงินนะครับ เพียงแค่เราตกปลานะครับ นี่นะครับ ก็ทำแบบนี้นะครับ แล้วก็จะสะสมคะแนนนะครับ หรือคอยนั่นเองนะครับ เพื่อไปแลกเป็นเงินนะครับ ก็เล่นง่ายมากนะครับ นี่นะครับ ก็ได้ 0.77 ดอลลาร์แล้วนะครับ ก็กด collect นะครับ สีเขียวนะครับ เพื่อรับ 0.77 ดอลลาร์นะครับ อันนี้ผมขอข้ามนะครับ เพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปนะครับ แล้วก็ตกไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สะสมแบบนี้นะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตกไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เงินดอลมันเดี๋ยวมันก็จะขึ้นให้เองนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีคูณ2นะครับ เราก็กดได้เลยนะครับ EXP นะครับ ก็ต้องดูโฆษณานิดนึงนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะได้ Double EXP นะครับ นี่นะครับ ก็ตกไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับ ก็ได้อีกนะครับ 0.77 ดอลลาร์นะครับ เราก็กดสีเขียวได้เลยนะครับ เพื่อดูโฆษณานะครับ แล้วก็รับเงินดอลลาร์นะครับสำหรับคนที่ดาวน์โหลดใหม่นะครับ เมนูการถอนเงินก็จะไม่ขึ้นนะครับ วิธีจะถอนเงินนะครับ เราก็ต้องกดมาตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปแมวนะครับ แล้วก็บวกนะครับ เรากดไปเลย นี่นะครับ ก็จะมีช่องการใส่โค้ดนะครับ ก็สำหรับแอปนี้นะครับ ก็ต้องใส่โค้ดก่อนนะครับ ถึงเมนูการถอนเงินนะครับ จะขึ้นมานะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ยังไม่มีโค้ดนะครับ ก็สามารถนำโค้ดของผมนะครับ ไปใส่ได้นะครับ หรือจะเป็นโค้ดของเพื่อนก็ได้นะครับ ก็ ใส่แล้วก็กดเลยนะครับ แล้วก็ออกมานะครับ เมนูต่างๆก็จะขึ้นมานะครับ เช่นเมนูการถอนเงินนะครับ แล้วก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ นี่นะครับ ก็เก็บให้ครบ 200 ดอลลาร์นะครับ ก็จะถอนทีเดียวเลยนะครับ ก็แอปนี้นะครับ ก็เก็บง่ายมากนะครับ วิธีการเก็บเงินดอลลาร์นะครับ แล้วก็มาดูเมนูด้านซ้ายนะครับ กดกล่องของขวัญเลยนะครับ ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเราก็กดกากบาทเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ได้แล้วนะครับ ก็แค่ดูโฆษณานะครับ ก็ได้ 1.01 ดอลลาร์แล้วนะครับ ก็ประมาณ 30 กว่าบาทเลยนะครับ เรากดไปเลย นี่นะครับ ก็เล่นง่ายมากนะครับ ก็เมนูที่2นะครับ เป็นตีไข่นะครับ เรากดไปเลย แล้วก็เลือกไข่1ใบนะครับ ก็กดไป นี่นะครับ ก็ได้ 2.33 ดอลลาร์แล้วนะครับ แล้วก็ใบที่2นะครับ แล้วก็ต้องดูโฆษณานะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะ ข้ามให้นะครับ เรากดออกเลย นี่นะครับ ก็ได้อีกแล้วนะครับ 1.21 ดอลลาร์นะครับ เรากดรับเลย ก็เล่นแป๊บเดียวนะครับ ก็สามารถมากดตีไข่ได้นะครับ ก็จะได้ดอลลาร์นะครับ ก็เมนูที่3นะครับ ก็เป็นอังเปานะครับ เรากดไปเลย ก็ดูโฆษณาอีกแล้วนะครับ นี้ผมก็จะข้ามให้นะครับ เรากดข้ามเลย นี่นะครับ ก็ได้อีกแล้วนะครับ ก็เมนูต่อมานะครับ ก็จะเป็น รูป YouTube นะครับ อันนี้ก็เป็นช่องทางการติดต่อนะครับ ก็จะมีช่องของเขาด้วยนะครับ ก็วิธีการเล่นก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ หาเงินง่ายมากนะครับสำหรับแอปนี้นะครับ ผมก็ถอนมาแล้ว2ครั้งนะครับ ก็เข้าหมดเลยนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่อยากลองเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ ลิงก์ ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ